ได้เรียนรู้ในการที่จะพัฒนาความคิดของเรา เพราะว่าวันนี้ศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์ท่านได้เปิดประตูความคิดเรา สรุปสั้นๆก็คือ all we thought is the way we are นะซึ่งหัวใจที่สำคัญมาก เราจะพัฒนาความคิดเราเพราะว่ามันคือ ภาพที่จะปรากฏกับเราในขณะนี้ วันนี้เราได้เรียนรู้สิ่งที่ทั้งดีทั้งงามและแท้ ซึ่ง บางครั้งหลายท่านนึกไม่ออกอย่างน้อย เวลาจะตัดสินใจอะไรก็ ดีงามแท้นึกถึงศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์แล้วเราก็จะ ทั้งดีเก่งได้ ตาม เรียกว่า ตาม ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ที่ เรียกว่าทำให้อาจารย์เขาได้เห็น ว่าเรามีความดีเก่งกล้าสิ่งที่อาจารย์จะประทับใจที่สุดก็คือลูกศิษย์ทุกคนดีเก่งกล้าขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
และอาตมาก็มีของพระมอบให้อาจารย์
ครับขอเสียงปรบมือด้วยกันนะครับ เชิญอาจารย์และหลวงพี่อยู่ต่อสักครู่และเวลานี้นะครับขอมีโอกาสเรียนเชิญนะครับประธานกลุ่มเอสโตเนียพี่บุญนพพรวนานุศักดิ์นะครับมีโอกาสมอบของขอบคุณและรวมเชิญประเทศเอสโตเนีย4มาด้วยนะครับ เชิญนะครับ มีซีโอนายกโจนะครับเชิญพี่ๆนะครับพี่นะครับเชิญครับ
จะ
เดี๋ยว
พี่โกติดผมไหมครับพี่โกติดผมไหมเมื่อกี้
จะให้พี่มอบหนังสือให้กับแขกที่มานะคะ
ติดผมไหมฮะ
ได้ครับ
ติดผมหรือเปล่าเมื่อกี้ติดผมไหม
นั่งเลยนั่ง
สวัสดีชาลีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไป
นั่งเลยครับ